ตัวแรกที่หนึ่งชอบคือตัวนี้หนึ่งบอกมานานแล้วว่าหนึ่งชอบตัวนี้นะคะชอบมากเป็นตัวเลขที่หนึ่งชอบ นะคะใคร CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะเดี๋ยวแอดมินหนึ่งไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาเดี๋ยวหนึ่งจะแจกรางวัลให้นะคะ 5,000 บาทให้1รางวัลนะคะหรืออาจจะแจกแหวนให้ด้วยลูกค้า ใจเย็นเรื่อยๆอยู่กันเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะ ตัวที่หนึ่งเน้นให้นี่หนึ่งเน้นตัวนี้ให้เลยหนึ่งหาง เน้นให้เลยหนึ่งหาง หาลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ หาลอตเตอรี่ไว้เลย จะขออนุญาตให้ตัวเน้นสองหางนี้ เท่านั้น ใครลูกค้าหนึ่งไลค์เรื่อยๆนะ รอชุดเต็มแป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งก็จะไปเรื่อยๆนะเพราะว่า อย่าเร่งกันเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งชอบคือตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้
กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวมาช่วย ไปตามเพื่อนครับกินข้าวแป๊บ
ทำไมวันนี้ฉันวงได้กลมมากเลย เนาะ ปกติจะ เป๋ๆปะ อันนี้คือวงด้วยมือเลยนะ ทุกคนขา หนึ่งเนี่ยขอพูดก่อนนะหนึ่งเนี่ยให้แนวทางแบบนี้มาเป็นระยะเวลา 2-3 ปีแล้ว แล้วหนูก็พูดแบบเดิมเลยก็คือ หาไม่ได้แล้วเอาลอตเตอรี่อะใช่ไหม ถ้าลอตเตอรี่หาไม่ได้เราเป็นของดำดินไปเลยค่ะ ลอตเตอรี่หาไม่ได้เป็นของดำดินไปเลยจะบอกให้ฟังแบบนี้ หนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วอะหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นมากขอลอตเตอรี่ที่บอสเคยซื้อแต่ก่อนไหมที่อยู่ในถุงนั้นอะ ซึ่งลูกเพจรู้ว่าหนึ่งชอบซื้อมากแต่ว่ามาปีนี้เป็นปีที่หนึ่งไม่สามารถซื้อได้จริงๆ เพราะว่าถ้าหนึ่งซื้อเนี่ยหนึ่งกลัวเลขหลุด
รถยังไง
อันนี้คือมันเป็น ที่พอหลงเหลืออยู่นะคะในเนี้ยมีเป็นพันใบนะเนี่ยลูกค้า เยอะแบบเยอะมากอันนี้คือที่หลงเหลืออยู่นะเพราะเก็บทิ้งไปเยอะมาก หนึ่งเนี่ยไม่ได้ จะเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ซื้อเลยอะในปีเนี้ยคือซื้อไม่ได้เลย มีงวดที่แล้วที่ซื้อเพราะว่าไม่ได้ซื้อเองนะแต่ให้สามีซื้อเพราะว่าเห็นเขาขายแล้วเขาขายแบบ มันเป็นแค่แนวใช่แล้วค่ะพี่ธงชัยมันเป็นแค่แนวทางหนูย้ำว่าหนูให้แค่แนวทางถ้าทุกคนชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่าน คือหนูไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเลขจอกอะไรถ้าหนูรู้ว่าเลขจอกอะไรหนูจะบอกทุกคน6ตัว หนูจะบอกเลข6ตัวเลย แต่เนี่ยหนูไม่รู้ว่าเลขจอกอะไร ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆว่าเลขจอกอะไร แต่ให้เป็นเพียงแค่แนวทางถามว่าทำไมถึงมันเข้ามาบ่อยๆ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 มันเป็นแค่แนวทางค่ะมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ มันเป็นเพราะว่าหนูศรัทธาแล้วหนูก็ ขอพรได้จะว่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าจะบอกว่าหนูสามารถอย่างรู้ได้หนูไม่สามารถพูดคำนั้นได้เต็มปากเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง เยอะมาก คือ สีนำโชคสีเฮงสีหมานสีปังของเราก็คือสีแดง สีนำโชคสีเฮงสีหมานสีปังของเราก็คือสีแดงเตรียมเสื้อสีแดงเอาไว้เตรียมกิฟสีแดงเอาไว้เตรียมกางเกงสีแดงเอาไว้เตรียมบิกินี่สีแดงเอาไว้นะคะรับประกันความปังนะคะลูกค้าขาฟังนะคะ หนูเปิดแป๊บเดียวนะแล้วเดี๋ยวหนูจะพาไปหาปู่นะคะสงสัยต้องพาไปกราบปู่แล้วค่ะ
พวกนั้นไม่มีใครอยู่ที่นะ ขึ้นไปฟุตบอลก็มีเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมีลุงอยู่ ลูกค้าขาฟังให้ดีนะคะ รอบนี้นะคะเป็นรอบพิเศษแต่หนึ่งไม่รู้ว่าปู่ไม่อยากให้แจกเยอะหรือว่ายังไงนะคะหรือว่าอยากให้คนคือ 30,000 กว่าคนอ่ะมันมีโอกาสในการได้สูงนะคะลูกค้าเพราะว่ารอบทุกๆ6เดือนนะคะหนึ่งจะมีการแจกโบนัสหนึ่งจะเปิดกล่องสุ่มจริงๆแล้วทุกเดือนแต่6เดือนเนี่ยมันจะเป็นกล่องสุ่มใหญ่นะคะซึ่งกล่องสุ่มใหญ่ของหนึ่งก็คือหนึ่งแจกทองเนี่ยค่ะ1 บาท2 สลึง แหวนครึ่งสลึง สร้อยคอ1 สลึง อันนี้สร้อยคอ1 สลึงจริงนะคะเดี๋ยวแกะให้ดู สร้อยคอ1 สลึงเป็นแหวนทองคำแท้ขายได้จำนำได้ ขายได้จำนำได้ค่ะมาตรฐานทองเยาวราชค่ะลูกค้าขายได้จำนำได้ นะคะ แล้วก็แหวน 0.6 กรัมอีก เกือบ300 วงนะคะลูกค้าเฉพาะแหวน 0.6 กรัมเนี่ยเกือบประมาณ300 กว่าวงนะคะ แล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ตามนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบงค์500นะคะหนึ่งแจกแบบนี้ทุกๆ6เดือน ไลฟ์นี้หนึ่งเห็นคน 60,000 กว่าคนหนึ่งก็ มันก็เป็นปกตินะคะถ้าแจกครึ่งรอบครึ่งปีอะทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะคะครึ่งปีกับปลายปีแต่พอมาวันนี้มันหลุดไป2รอบนะคะอันนี้เป็นรอบที่1มาไลฟ์ใหม่นะคะไลฟ์ที่เพจแม่น้ำ12นะก็คือเป็นเพจสำรองของ1เองนะคะซึ่งลูกเพจจะรู้อยู่แล้วว่านี่คือเพจสำรองของ1นะ ทุกคนขาฟังให้ดีนะคะใครที่อยากได้นะคะวันนี้หนึ่งเปิดให้แต่ไม่ได้ว่าหมายความว่าหนึ่งจะปล่อยราคานี้ในทุกๆวันไม่ใช่นะคะ ครึ่งปีหนึ่งจะเปิดรอบหนึ่งนะคะสำหรับรางวัลใหญ่แบบนี้นะคะรีวิวคนได้เยอะมากนะคะไปดูเอาทำไมคนเรียกร้องให้หนึ่งเปิดกล่องสุ่มกล่องสุ่มเนี่ยเปิดเดือนละครั้งค่ะแต่ว่ากล่องสุ่ม6เดือนเนี่ยทุกคนรอนะคะแล้วก็ถามมาตลอดว่าของรอบครึ่งปีนี้หนึ่งเปิดเมื่อไหร่ปลายปีที่แล้วนะคะลูกค้าขาจะเป็นเงินสด 50,000 100,000 20,000 30,000 10,000 เยอะมากนะคะรอบนี้นะคะ หนึ่งจะเปิดเป็นเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะลูกค้าและ พิธีแผ่นสวดพลิกดวงชะตาย้ำให้ฟังนะคะว่าลูกค้าจะได้ไปคือ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ส่วนแผ่นสวดพลิกดวงชะตาใครที่ CF กล่องสุ่มนี้นะคะลูกค้าขาให้ลูกค้าแจ้งชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะเพราะเราจะนำไปทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาให้ใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาทจัดส่งฟรีใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาทจัดส่งฟรีนะคะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะลูกค้าขาเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาทจัดส่งฟรี6เดือน1แจกครั้งหนึ่งนะสำหรับรางวัลใหญ่ไม่ได้แจกตลอดนะคะลูกค้าได้ไปแล้วใครบอกว่าขายไม่ได้นี่มาถีบหน้าหนึ่งได้เลยนะคะ รางวัลเนี่ยการันตีไม่ต่ำกว่า500รางวัลค่ะลูกค้าที่อยู่ตรงนี้ก็เกิน500แล้วค่ะไม่ต่ำกว่า500รางวัลแต่หนึ่งยังไม่ได้นับรางวัลที่แน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่มีแอดมินช่วยนะคะใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาทค่ะลูกค้า399 บาทจัดส่งฟรีใครจะรับพิมพ์ CF 399 บาท399 บาทจัดส่งฟรี CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพเลขบัญชีอยู่ด้านบนหรือสแกน QR code ด้านบนได้เลยนะคะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ลูกค้าขาและทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาเซตเนี้ยปกติแล้วราคาคือ800 900ค่ะลูกค้าปกติราคา900 บาท Capture หน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะแม่ แล้ว แคปหน้าจอเลยค่ะ เอาให้มันชัดๆหน่อย แคปหน้าจอเลยค่ะ ใครแคปแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ โทรมาตอนกูกำลังไลฟ์ เดี๋ยวใครโทร กูจะบล็อกเบอร์
เบอร์เนี่ย
กำลังไลฟ์อยู่จ้ะ ใครโอนแล้ว